หายอ่ะ
ตายหมดตี้
หายอะ
ไง
ไม่ชอบจริงเหรอทำไมเล่นด้วยกันทุกวันอ่ะ
ไม่ ก็ก็เป็นแค่เพื่อนไงก็เป็นแค่เพื่อนไงแค่เพื่อนไง
ไม่ใช่แล้ว
อ๋อ
เฮ้ย
รู้สึกเจ็บกับคำนี้มากเลย
เครื่องกูค้างไอ้เหี้ย
เห็นไหมเห็นไหมไม่ได้พูดว่าเพื่อนเลยเห็นว่าเพื่อนไงแค่เพื่อนไง
กินโนโมโตะบอกรักกันเลยครับตายให้เลย
เออ คิมิ What the fuck อ่ะไม่
แล้วมึงไม่ฟังล่ะ
ไม่รู้เลย
เบอร์
ไม่ฟังล่ะกูก็บอกเลยว่าดีว่ากูกับมึงเป็นเพื่อน
เป็นแฟนกันเป็นแฟนกัน
เฮ้ยเป็นแฟนกันเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย สวยสวย
เพื่อนเขาไม่งอนกันหรอกครับ
ถ้าไม่ใช่แฟนกันแล้วทำไมเล่นด้วยกันทุกวัน
ไม่รู้
อ่ะไม่ไม่รู้
ไม่รู้
พี่
เอ้า
พี่ผู้ชายไม่ชัดเจนระวังพี่ผู้หญิงงอนนะ
เออใช่ใช่
อ่า
เฮ้ยแต่ละคนเนาะ
โอ
อุ้ยอุ้ย้
ดูดูเขาวิ่งไปโดนยิงเลย
เฮ้ยมีตัวมีตัวช่วยกูที
มึงดูด้วยไอ้เหี้ยกูอยู่ไหนไอ้สัส
เยอะ
เจอเจอเจอ
โอ้โห มาเป็นที่เลยครับ
ใต้สะพานใต้
พี่
วิ่งมาสิจ๊ะ ไอ้วอลเราตั้งอยู่
โดนนัดหนึ่งนะ
ใจเย็นดิพี่อย่ากดดันผมเอ้า ตายได้ไง มันก็ยิงกูจังนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเกมคุณภาพดี
เอาไอ้เหี้ยมันหลุดหรือว่ามันออก
ชาร์เจอร์ได้ไหม
ชัดเจนเลยชัดเจนเลย
หลังหินหลังหิน เดี๋ยวมันเจอระเบิดพิฆาตผม
พี่เปิดปาก เดี๋ยว ข้างบนยิงพี่
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ปั๊มยาก่อนแป๊บนึง
ไหนอยู่ไหนอะ
มันวิ่งมันวิ่งไปข้างหลังหายอ่ะ
ตายหมดตี้
หายอะ
ไง
ไม่ชอบจริงเหรอทำไมเล่นด้วยกันทุกวันอ่ะ
ไม่ ก็ก็เป็นแค่เพื่อนไง ก็เป็นแค่เพื่อนไงแค่เพื่อนไง
อ๋ออ๋อ
ไม่ใช่แล้ว
อ๋อ
เฮ้ย
รู้สึกเจ็บกับคำนี้มากเลย
เครื่องกูค้างไอ้เหี้ย
เห็นไหมเห็นไหมไม่ได้พูดว่าเพื่อนเลยเห็นว่าเพื่อนไงแค่เพื่อนไง
ใครใครได้
นี่นี่ใจเย็นไอ้หนุ่มนี่ไอ้หนุ่ม
เออ พี่พี่พี่ฟิล์มได้ครับพี่ฟิล์มได้
อะไรอะไร
กูบ่ได้เกิดสู้ตาย
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปชุบเองเดี๋ยวผมไปชุบ
อีกแล้ว เออชุบเลยชุบเลยชุบเลย
ทำไม
กว่าจะชุบเนี่ยผมเจ็บคอ
ทำไมพี่ผู้ชายตอนพี่ผู้หญิงพูดทำไมเขาเขินวะ
<laughs> เออว่าใช่
นะ
โอ้ยโอ้ยนอ
เอาลืมไปครับเป็นได้แค่เพื่อนโอ้
แฟนเราน่ะเบอร์เบอร์สาม
เจ็บมากครับคำนี้ เฮ้ย จริงเหรอ ผมอัดคลิปไว้ได้ปะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยไอ้ปืนกู
ได้ไหม ทำไมต้องต้องเสียงเสียงต้องเปลี่ยนด้วยอะ
ไม่ลองนะพี่ไม่ลองไม่ลอง
<laughs> เฮ้ยทำไมผมไม่ซื้อ scope สี่มาวะ ไม่เป็นไร scope สองก็เป็นได้แค่ทีสองนั่นแหละ
นี่นี่นี่พี่พี่พี่สโคปตีตรงนี้
ได้แค่ตีสองแหละดูออก
นี่นี่ ตั้งใจจะเป็นที่หนึ่งแต่เป็นได้เพียงแค่ที่สอง
ฮะ ไม่ร้องนี่พี่
ฮะซื้อมาแล้วล่ะ
เมื่อวานทำไมมันไม่เหมือนเดิมอะเมื่อวานเห็นพูดกันแบบแบบจูจีกันอะผมเลยกดออก
เกินตอนไหนกูไม่เคยพูด
<laughs> จริงเหรอ
ไม่แฮม
ใช่ไหมใช่ไหม
เอาแล้วจะเอาให้ได้ใช่ไหมเนี่ย
<laughs> เอาบอกบอกรักไปเลยเชื่อผม
ไอ้
แบบ
ไม่
วอลแบกไหม
สักสักครั้งหนึ่งอะ
พี่ พี่ไม่ยอมรับแบบนี้ไฮไลท์พี่พี่พี่ตกลงเป็นแฟนกันไฮไลท์ไฮไลท์
<laughs> ใช่
ไอ้วอลแบกหน่อย
ถ้าถ้าถ้าพี่บอกรักนี่ผมผมออกออกวงตายเลย
<laughs> เกิ
<laughs>
น
เอาอันนี้ผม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 จะหยุดพูดเลย
โอ้ บอกรักยังไงก็
<laughs>
ไปไป
โอ้ย
โอ้ได้ได้เชื่อผม
สูงกูขอไอ้วอลหน่อย
เฮ้ยมามากับเอ้ยขอขอกับพี่ฟิล์มได้
โอ้พี่พี่หญิงไม่เล่นด้วยระวังนะถ้าไม่ชัดเจนวะ
อีกอีกลูกหนึ่งเอาไหมโอเค
ไอ้วอลฟ้า
เอาไอ้บอฟ้าขอกับพี่ฟิล์มนี่
พี่พี่พี่หน้ามีตัว
ได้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 
เมื่อกี้นี้เกมคุณภาพมันทะลุแมปได้
ใช่เกมนี้มันมันดินน้ำมัน
ลงล่างเลย
มันมันมีคนอยู่ที่สิบห้าพี่เกมคุณภาพมันทะลุแมปได้
มาหน่อยแม่
เราอยู่นะ
ใจเย็นครับใจเย็นครับคุณผู้หญิง
มันมีตัว
แหลกแหละดูออก
มีตัวมีตัว เอ็น อีพี่มีตัวตีหนึ่งไม่มีเกาะอันนี้ตายเฮ้ยล้มหนึ่งพี่
มันมันวิ่งแล้วนะ ล้มล้มใช่ตัวเนี้ย
อยู่ไหนอ่ะ อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
มันล้มแล้วมันล้มแล้วพี่
มันมีตัวลาดอยู่ข้างหลังนะ
เข้าวงครับเข้าวงได้เปรียบ
ไอ้เหี้ย ไม่อย่าว่าลาดนะนี่ไอ้วอลเนี่ยพี่ไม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 ่ได้ลาดตายอ๋อทำไมเบอร์หนึ่งไปไกลจังครับ
ลาดมาแล้ว
เฮ้ยพี่ฟิล์มก็ไปไปอยู่ใกล้ๆเขาหน่อยดิเดี๋ยวเขาล้มอ่ะ
มันจะไปไหนอ่ะ
โอ้โห
อุ้ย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 วัยรุ่นรถมอไซค์มาละ
เออรถรถอะไรพี่
ตาย
<laughs> ทำไมพี่โหดหลายจังอ่ะฆ่าได้ทั้งจระเข้อะ
หน้ามันไส้
ลงล่างดีกว่า
เป็นวัยรุ่น
ข้างหน้ามีตัวเห็นปะ
อย่ามาบังกู
โอ้โห
อุ้ยข้างหลังตีหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหหลัง อย่างเยอะ เกือบตาย บอกเดี๋ยวลูก
เราขอนายเบอร์สี่เราขอ
หลังนะ
เริ่มยิงไหนวะ
เลยสู แทนกูเลยสิ วีไอวอไม่ติด
โอ้โหเหี้ยโคโน่
โทษขอโทษ
นาย ขึ้นไปทางหลังเลย ไปซ้าย
หัวแล้วแหละหัวแล้วแหละหัวแล้วแหละไม่เป็นไรหรอก ถ้าพลาดก็ไม่เป็นไร
ไม่ กูยัง
อุ้ยสไนด์ด้วย
อะไร
งอนมึง
เอาเอางอนกูอีกแล้ว
เอ้าทำทำไมต้องงอนกันนะ
โอ้ตายสองคืนแล้ว
ไม่รู้มัน
<laughs> อุ้ย ถ้าพี่ไม่บอกรักผมออกวงนะ
บอกรักอะไรก็
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวผมออกจริงนะผมออกจริงนะ
บอกรักทำไมก่อนบอกรักทำไมมันก็แค่เพื่อนโอ้
อุ้ย
พี่ไปหาพี่ตัวหนึ่ง หาพี่หรือหาผมวะ
สามตัวเลยน่าจะตีเต็มเลย
ฆ่ากูเถอะไอ้ยิงขนาดนี้
สามตัวเลยสามตัวเลยตีตีเต็มเลยแหละ
สู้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 
นอนกดมันแม็กเลยอะนอนไม่ไหวเลยอะนอน
ใช้ ใช้คาโมเลยให้หันหลังเป็นล้านเลย
เหี้ยแม่ง
แปลงร่างเป็นนารูโตะเลย
โอ้ย
นิดเดียวนิดเดียว
หมวกเอฟ แหลงหมวกซะด้วย
ไม่สังหารสักคิวหนึ่ง
<laughs>
ขนาดยังมีลูกศิษย์เลยอะลูกศิษย์ในการหม้อ <laughs> คิดดูเอา ล่าสุดมาติดไม่ได้ทิ้งอาจารย์มาได้แม่งโคตรเหี้ยเลย
โอ้โห
มันงอน
เฮ้ยไม่ได้เป็นอะไรกันงอน แปลกๆนะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> โอเค
แปลกแปลกมากแปลกมากใช่มันแปลกมากเลย
แปลกนะ แปลกนะ
มึงก็พูดอะไรหน่อยดิเฮ้ยฮัลโหล
เฮ้ยทำไมพูด
เอาไม่ได้เป็น อะไรกันอ่ะแปลกนะแปลกนะ
เฮ้ยมึงพูดอะไรหน่อยดิ
จิโนโมโตะบอกรักกันเลยครับตายให้เลย
เออ คิมิ What the fuck
เฮ้ยพูดอะไรหน่อยดิ
เขางอนจริงนะน่ะเขางอนจริงนะน่ะ
พี่บอกเลย
เกิน นำเลยนำเลย
<laughs> เอาไปเอาไป
เอา พูดไปดีว่าไม่ได้เป็นอะไรกันล่ะฮัลโหล
หืม
อย่างนี้
เมื่อกี้กูออกไปดูเฟซมา
อุ๊ยเขาแอบไปคุยกับแฟนเปล่า
เฮ้ย
พี่ระวังนะ
ไม่ได้นะไม่ได้นะ
มึงไปคุยกับแฟนมันไง
ไม่เป็นไร
ไปดูสตอรี่
มึงก็พูดไปดิว่ากูกับมึงเป็นเพื่อนกัน
มึงแหละ
อะใช่เหรอ
เจ็บนะ พี่พี่พี่มีตัวไปโอ้โหยิงกูแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมจัดการมันให้ ผมจะเปิดโปรยิงมันเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ามันยิงอยู่ไหนวะพี่
ไหนจ๊ะ
ชุบได้นะพี่ พี่พี่ชายชุบได้ครับ
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยชุบได้ผมชุบได้มีตัวอยู่ผมด้วย
พี่ตามเฉยเลย ตั้งใจ
เฮ้ยเฮียอย่าค้างดิใจเย็นลูกพ่อ
พี่พี่ชุบชุบชุบเบอร์สี่ก่อนเลยนะ
ได้
ทำไม
เขาเป็นพูดชื่อมันก่อนไม่เป็นไร
ใช่
อ๋อ มึงมึงมึงช่วยพูดอะไรหน่อยดิโอ้จะเงียบแบบนี้ไม่ได้นะฮัลโหล
เฮ้ยไม่ได้นะพูด
โหกูไม่รู้เรื่องกับพวกมึงกูออกไปดูติ๊กต็อกมา
พูด <laughs>
เอ้า
พวกมึงคุยเหี้ยอะไรกันกูยังไม่รู้เลย
เฮ้ยทำไม ทำไมพี่เขารู้เรื่องวะ ให้เธอรักหัวปักหัวปั๊ม
อืม
เขาจะบอกรักกันละเขาจะบอกกันละกันละ
เย็น ไอ้หนุ่มใจเย็นหนุ่มไอ้หนุ่มใจเย็น
พี่ พี่พี่บอกไปเลยมึงกูรักมึงเนี่ยนะเออใช่ผม
แต่ละคนนอก
อ่ะอ่ะไม่
แล้วมึงไม่ฟังล่ะ
ไม่รู้คุย
เบอร์
ไม่ฟังล่ะมึงก็บอกเลยว่าดิว่ากูกับมึงเป็นเพื่อน
เป็นแฟนกันเป็นแฟนกัน
เฮ้ยเป็นแฟนกันเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย สวยสวย
เพื่อนเขาไม่งอนกันหรอกครับ
ตัวเองทำไม
ผมโดนลักพาตัว
นี่
ไอ้โจรหัวไอ้โจรแปดร้อยนักซิ่งเหรอ
น่า
ไปแล้ว
ยิงตัวมา ยิงตัวมา
รู้
ยิง
โอ้โห เหี้ยเล่นปืนโคตรเกรียนเลย
โอ้โหเฮียมึงเล่นเวกเตอร์โคตรเกลียนอะมึงอะ
<laughs>
แล้วมันก็ช่วยเพื่อนมันอีกใช่ปะไม่เออถอยไปเลยถอยไปเลย
ไปละผมไม่อยู่ละ มันจะเอาผมไหมล่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยมึงก็นอโว้ยเฮ้ย
ผมผมเตรียมใจไว้แล้วใช่ไหม
ก็สมหมดรักกันน่ะ
สมหมดละกัน
เออใช่ใช่เข้าสู่เออพี่บอกไปเลยพี่
คิมินาโตะ
เป็นเพื่อนกันเลย
เอาขนาดพี่เบอร์สี่ยังว่าชิโนโมโตะ
ใช่ ชิมิเลโตอาชัวอาชัวอะไรอะ
เครียดเหรอ
เชี่ยอะไร
นี่ไอ้เครียดไรเอ้ย เครียดเกินครับพูดดี
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมต้องเขินด้วยอ่ะ
ไม่ได้เขินแล้วอะไรเนี่ยเออจะจะเอาให้ได้เลยใช่ไหมสองคนนี้จะเอาให้ได้เลยใช่ไหม
ใช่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  <laughs> ไม่เป็นไรผมมีคลิปนี้ไปแล้วผมอัดคลิปไปแล้วอุ้ยอุ้ย
เพื่อนกันเหรออ๋ออุ้ยเนาะ
ระวังระวัง
เฮ้ยมีมีตัวกำลัง
ขอครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะมานะมีตัวกำลังจะมาด้วยว่ามันต้องรีเกมว่าหรือว่าพอแค่นี้
เฮ้ยต้องรีเกมรีเกมดีกว่ามาต่อมาต่อ
อืม
ไม่พอเหอะเดี๋ยว เออพอก็ได้
พอเลย
<laughs> แล้วผมจะลงไหนวะเนี่ยมันไม่มีที่ลงวะเนี่ย
พรุ่งนี้มึงเรียนไหมนะกูถาม
พี่มันเล่นชีทูนะพี่
เรียน
เออแล้วมึงยังไม่นอน
ก็ไอตัวเดิม
กูเว้ย
เขาเล่นคิดแต่ผมมีหมัดเปล่าอะ
กูไม่รีบ
ได้หมด
ใช่
ผมต่อย
ไม่ไม่รีบของมึงนี่คือ
ไม่ไม่ไม่รีบไม่รีบรอรอให้รอให้สารภาพรักไง
โอ้ ไม่ได้คุย
ไม่เพื่อนเราจะเพิ่งพูด
เฮ้ย
ว่าเฮ้ยอะไรวะ
เหมือน เหมือนมันโปรเลยพี่ผมพูดจริงๆเลย
เอายิงกูเหอะขนาดเนี้ย
เฮ้ยเหมือนมันรู้เลยอ่ะ
มันมันรู้อะ ไปตรงไหนรู้หมดเลย โคตรเวอร์เฮียแล้ว
<laughs> เดี๋ยวมันเจอปืนนี้ ผมบอกเลย
สายเกรียนเจอสายเกรียน
มันโปรหรือเปล่าผมว่าโปรร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
เฮ้ย
หล่น
เอ้า
โอ้โห
นั่นไง
รอดูรอ รอดูพี่รอดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
รอดูเลย
สมมติ
แต่งตัวแบบนี้ชัวร์ รอดูมันจะไปฆ่าคนไหม
นักซิ่งนักซิ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
เฮ้ยเฮ้ย เอาเอาเอาสักแม็กดิเอาเอ้ยเฮ้ย
ไม่ได้เก่งไอ้เวน
ผมกดไลค์ให้เลย เท่มากเลย
อืมเอกันทั้งที่ รู้นะมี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 อะไรมีอะไรอ่า report แม่งเลยสัตว์
เออวะ <laughs> เดี๋ยวไปไปเล่น toxic ไม่ได้แคคเกอร์ดีป่ะ
มัน มัน มันโป๊ดูไงก็โป๊พี่ พี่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 ได้ได้เข้าสู่โหมดซีนแล้วพี่พูดเลย
เออบอกบอกเอ้ยบอกเอ้ยเออเอามัน
ฮะ ตายไปได้ควายโง่ไอ้โง่
สวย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 
เงียบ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 
ไอ้โง่
มัวแต่แอคมัวแต่แอค
ตายซะไอ้ควาย
ตาย
หรือว่ามันให้โปรแบ่งไม่เกี่ยวใช่ไหมน่าจะไม่ใช่ เฮ้ยโคโน่เหรอ
มัน
โอ้โหสองร้อยเมตรนะจังหวะนี้
โอ้โหโดนให้
เรียบร้อยโดนระเบิด
ไอ้เหี้ยแม่งไอคิวอะ
<laughs>
สุดจริง
อ้าว ทำไมต้องหนีด้วยบวกเลยโอเคคุณผู้ชมคลิปนี้ก็ตอนแรกอะถ้าผมอัดตั้งแต่แรกมันจะแบบโคตรโรแมนติก <laughs> ไม่เอ้ยไปยุให้เขาบอกรักกัน โคตรเหี้ยเลยว่าอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับจะให้ผมไปแกล้งใครแล้วว่าไปจีบใครก็ได้นะ หรือจะให้มาแกล้งพี่ฟิล์มก็ได้นะ ฮัลโหลครับ
โอ้เป็นคนแกงแล้วหนึ่งโอ้